สารคดีที่เราทำมันเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับกล้องวงจรปิดโดยตรง ด้วยความที่พอมันเป็น core essence ของคดีและหัวใจของคดีเลยเพราะว่ากล้องวงจรปิดมันโดนลบอะเพราะเขาลบเราเราก็พยายามจะบันทึกมันไว้อะเราว่ามัน simple แค่นั้นเลยอะมึงลบกูกูสร้างอะ <laughs> จุดเริ่มต้นของ performance Echo of the Beating Drum เกิดจากพี่นศทองศรีพงศ์เป็น creator ฝั่ง performance ของเทศกาล BEFF ครั้งนี้ เขาก็ชวนคนทำหนังหลายๆคนนะให้มาลองทำ performance แล้วเขาก็มาชวนเรา ซึ่งเราไม่เคยทำมาก่อน สุดท้ายก็คิดถึงว่ามันมีโปรเจกต์ที่เราทำอยู่แล้วคือสารคดีขนาดยาว คือทำมาตั้งแต่ 2018 เกี่ยวกับคดีของชัยภูมิป่าแส
นายชัยภูมิ ป่าแส
ออกมาเป็นภาพของนายชัยภูมิป่าแสบอกว่า
เขาเป็นนักกิจกรรมชาติพันธุ์ลาหูเนาะปรากฏว่าวันที่ 17 มีนาปี 2017 เนี่ยชัยภูมิเนี่ยโดนวิสามัญที่ด่านตรวจดินหลวงเชียงใหม่ ทีเนี้ยกล้องวงจรปิดอะในที่เกิดเหตุอะมีประมาณ 9 ตัว พอคดีไปถึงชั้นศาลอะกล้องวงจรปิดเนี่ย footage หายไป ทีเนี้ยฝั่งทหารเขาก็อ้างว่าเขาหยุดรถของชัยภูมิเพื่อตรวจค้นแล้วเจอยาเสพติด แล้วชัยภูมิเนี่ยก็ขัดขืนการจับกุมใช้มีดเป็นอาวุธในการแบบว่าต่อสู้แล้วก็หยิบระเบิดมาจะเขวี้ยงอะไรเงี้ยทหารก็เลยต้องยิง คือจริงๆก็มีชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ ชาวบ้านก็บอกว่าจริงๆชัยภูมิแบบเหมือนโดนคนรถจริง แล้วก็ ทหารก็รุมทำร้ายอะไรเงี้ยชัยภูมิวิ่งหนีก็เลยโดนยิง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกล้องวงจรปิดเนี่ยที่เป็นสิ่งที่จะชี้ขาดได้มันกลับหายไปอะไรเงี้ยฮะ มันก็เลยกลายเป็นคดีที่สร้างความกังขามากๆในสังคมว่าเฮ้ยตกลงเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เราก็สนใจติดตามคดีนี้โดยการแบบไปคุยกับพี่ไมตรี พี่ไมตรีเป็นเหมือนพี่บุญธรรมเป็น mentor ของชัยภูมิตั้งแต่แบบเด็กๆอะไรเงี้ยฮะ ก็เลยแบบร่วมงานกับเขาตั้งแต่เนี่ย 2018 จนถึงตอนนี้ก็ยังทำอยู่หนังยังไม่เสร็จเลย <laughs> แล้วเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราอยากเอาโปรเจกต์นี้มาลองถ่ายทอดในรูปแบบที่เราไม่เคยทำดู ใช้มันเป็นอีกโอกาสในการที่จะทำให้โปรเจกต์สารคดีมันเดินหน้าต่อด้วยอะไรเงี้ย ชัยภูมิเป็นคนที่เขานำเต้นแจโกฮะแจโกเขาจะมีมือกลองเป็นการเต้นรำแบบประเพณีลาหู และชัยภูมิเนี่ยเขาเป็นมือกลองประจำหมู่บ้าน พอชัยภูมิเนี่ยเสียชีวิตไปเนี่ยคือวัฒนธรรมในหมู่บ้านมันก็ยังคงอยู่แต่มันก็เงียบเหงาลงไปอะไรเงี้ยฮะพี่ไมตรีนี่เขาก็สู้คดีมาเป็นเวลาหลายปี จนกระทั่งแบบในช่วงเวลาเนี้ยที่เขาก็รวบรวมเด็กๆ เพื่อที่จะกลับขึ้นมาทำกิจกรรมเหมือนที่เคยทำในช่วงที่ชัยภูมิอยู่อะไรเงี้ยมันเป็นความ continue บางอย่างอะสำหรับเรานะจากการที่พี่ไมตรีพยายามสร้าง เครือข่ายกิจกรรมในกลุ่มเด็กๆแล้วการตายของชัยภูมิมันทำให้สิ่งนี้มันหยุดไปอะ ตอนนี้มันก็เหมือนมันกลับมามีชีวิตอีกครั้ง คือถ้าเรามองจากมุมของคนที่รู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับชัยภูมิไม่โอเค เราจะมองสิ่งนี้ว่าเป็นการต่อสู้ก็ได้ถ้าเรามองว่ามันคือการต่อยอดจากสิ่งที่ พี่ไมตรีเคยทำและกำลังทำอยู่ก็เป็นคำว่าต่อยอดก็ได้หรือว่ามันก็อาจจะเป็นคำอื่นๆได้อีกอะไรเงี้ย เราว่าแต่ละคนก็มีความหมาย ต่อสิ่งที่เกิดขึ้นไม่เหมือนกันอันนี้แล้วแต่ว่าใครจะใส่มันแบบไหน ตอนที่เรารู้ข่าวเรื่องชัยภูมิอะ เราอยู่อเมริกา แล้วเราก็ไม่เคยรู้จักน้องเลยนะความรู้สึกตอนที่อยู่อเมริกามันเป็นความรู้สึกว่ากูคือกลุ่มคนเล็กๆในโลกกว้างใหญ่ประมาณหนึ่งอะนึกออกปะพยายามจะ present สิ่งที่เราเป็นเล่าเรื่องเล่าของเราเองในพื้นที่ที่มันหลากหลายขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วพอเราได้ยินข่าวชัยภูมิแล้วเรารู้ว่าเขาเป็นแบบคนที่สนใจด้านศิลปะเป็นตัวแทนของกลุ่มคนที่เป็นชนกลุ่มที่เล็กมากอะฮะแล้วก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการที่จะเผยแพร่วัฒนธรรมสืบสานเรื่องเล่าบางอย่างของกลุ่มคนของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็เขาเสียชีวิตโดยเกิดคำถามใหญ่มากในสังคมแล้วมันค่อนข้าง obvious มากสำหรับเราว่ามันไม่ควรเกิดขึ้นอะสิ่งนี้มั้งที่ทำให้เรายังทำงานนี้อยู่ได้เป็นปีที่7แล้วอะถึงมันจะมีบางจังหวะที่เราต้องหยุดไปเพื่อไปทำอย่างอื่นแต่ว่าเมื่อมีโอกาสเราก็จะกลับมา continue มันอะไรเงี้ยฮะเราว่ามันคงเป็นความรู้สึกร่วมแบบนี้มั้งมันคือแรงที่ผลักให้เราแบบรู้สึกว่าเราอยากทำสิ่งนี้มาตลอดอะไรเงี้ย มันมีคนเคยบอกว่ามันเป็นกรรมของคนทำงานเหมือนกันอะทำงานด้านเนี้ย คือมันต้องทำสิ่งที่อยากทำอะบางเรื่องมันเรียกร้องให้เราทำ เราก็ห้ามมันไม่ได้ว่าเราก็ต้องทำมันออกมาอะไรเงี้ย อันนี้พอพูดก็ดูเท่ๆแต่จริงๆบางทีก็รู้สึกเหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ย ทำไมมันไม่เลิกทำไปวะแต่ว่า มันตะหงิดใจทุกทีแล้วมันก็จะต้องถีบให้เราออกมาทำอยู่ดีอะไรเงี้ย พลังของศิลปะไหมไม่รู้ว่า คนดูรู้สึกยังไงดีกว่า เป็นสิ่งที่เราพอจะทำได้มากกว่าแค่นั้นเองมั้ง แล้วเนี่ยมันก็มาพร้อมกับแรงสะกิดที่มึงสะกิดกูอยู่ทุกวันทุกคืน <laughs> ว่าเฮ้ยมึงต้องถ้ามึงมีโอกาสมึงต้องเล่าสิ่งนี้สิอะไรเงี้ย ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ไม่เคยเจอชัยภูมินะมันมีความรู้สึกอะเห็นวิดีโอเห็นรูป ก็รู้สึกว่าเหมือนเรารู้จักกันอะพอจะรู้ว่าถ้าเจอกันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย